อะไรตุบอ่ะ
ฝนตกแมงเม่าเยอะมาก
เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้มันเสียงอะไรดังตุบอ่ะ
ไม่ใช่แมงเม่านะคะถ้าแมงเม่าเราก็คั่วกิน
อะไรยายฮันนี่
เสียงอะไรตุบอยู่นั่นนู้น
ฮะ
มันเห่าเสียง
สมหมาย จ้านะคะขอบคุณที่ให้
มันเสียงอะไรเหมือนเสียงอะไรหล่นน่ะ
ยายเห็นความรัก
มีอะไรเฮา
เสียง
เมื่อกี้มีอะไร
มันเสียงหล่นเสียงหล่นดังตุ๊บ
ไปดูดิ อะไรหล่น ไป เอาไฟฉายมา
ที่ไหน
หล่นตัวไหนยายนี่
นู่นแน่ข้างบน
อยู่ตรงแถวๆลานองค์ปู่ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเนาะ
ไม่รู้
ได้ยินเสียงเหมือนกันเมื่อกี้นี่
ได้ยินไหม
ได้ยิน
โอเคเดี๋ยวไป
เสียงดังตุ๊บเลย
ไปเด้ ดูไฟฉาย
ไป
ไปค่อยไม่ไป
ไม่ไปบ่
ไปกันเราสองคน มานิกกี้เร็ว นิกกี้
จักทำไมยังตุ๊กตุ๊กตักตัก
นิกกี้ไป
ดีนะคะ
ฮะ
นิกกี้เฮานิกกี้เด็ก
เมื่อกี้
ไป
ไม่รู้มันมีอะไร นิกกี้เห่าสนั่นเลย
นะคะเราก็จะไปดูอะไรก็ไม่รู้ได้ยินเสียงดังตุ๊บนะคะไม่รู้ใครมาโยนอะไรเมื่อกี้ใครโยนอะไร
ไม่รู้เห็นอะไรนะท่านผู้ชม
นี่
ไม่ใช่นิกกี้นี่
นิกกี้
ไหนนิกกี้อ่ะ
นี่นิกกี้ใช่หรอ ใช่นิกกี้ไหมล่ะ โอ้ยหลงแล้วรู้ใครเป็นใครแล้วทีนี้ ไม่ว่าแต่คนเลยหลงมันกระทั่งหมาแล้ว
พอดีว่าได้ยินเสียงใน FC ทุกท่าน ก็เลยเดินพายายฮันนี่เดินมาดู นะครับ มาดูดิเสียงอะไรดังตุ๊บเลยเมื่อกี้นี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไหนนิกกี้ไปสำรวจดูดิ กิ่งไม้เปล่า ไหน มาส่องดูสิแต่แถวนี้แหละผมว่า
ใช่เหมือนตุ๊บเหมือนตุ๊บแถวๆนี้มันอะไรร่วงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
มันก็ไม่มีผลอะไรนะ
เราไปดูฝั่งโน้นดิ ไม่รู้อะไร แต่
ได้ยินเสียงเหมือนคนขว้างหินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ว่าได้ยินเสียงดังอยู่นะตุ๊บดังเลย
ใช่
นี่ FC ท่าน
นะคะเราก็จะไปดู
ส่องมาตรงนี้ดินะอะไรน่ะ
อะไรสังกะสี
เสียงอะไรดังตุ๊บเลย
ไม่มีอะไร
มาดูอีกหน่อยนึง ไม่รู้มันมีอะไรอยู่
ก็ไม่มีอะไรนะคะ โอ้
เสียง
ย
นิกกี้มึงเห่าอะไรวะ
ก็เงียบนะรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีนะ คะก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ
ต้องมีอะไรหล่นหรือไม่ก็อะไรสักอย่างเลย
เปิดแฟลชหรือเปล่า ปิดแฟลช เปิดแฟลช แบบนี้นะคะ เราก็มาสำรวจกับแอปในนะคะ
เดี๋ยวส่องขึ้นไปบนกองหินดูดิ มันมีอะไรหล่นวะ ไม่มีเนาะ
ใครจะมาคว้างอะไรอ่ะ มันค่ำมืดๆเนี่ย
เสียงอะไรดังตุ๊บ
ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
ได้ยินนี่ชัดมากเลย
เออก็ยังว่า
ต้นนี้ลองไปดูต้นนี้ ส่องดูดิตรงข้างใต้ข้างล่างมันมี กิ่งไม้หล่นไหม ไม่มี
มันจะมีอะไรลมก็ไม่มี มันจะเอากิ่งอะไรมาหัก ถ้ามีลมก็พอว่า
โอ้เสียงดังอยู่เนาะ
เออ
หล่นตุ๊บดังเลย
ถ้าลมนี่มันก็น่าจะน่าคิดอยู่ว่าเออลมมันพัด กิ่งไม้หัก อันนี้ลมก็ไม่มี มันจะเอาอะไรมาหักล่ะ โอ้ยเนาะ นี่นะคะ
ไม่มีมันก็แถวนี้นะเสียงมา
ใช่นะคะ
เสียงก็ไม่ได้มาไกล น่ะกิ่งอะไรน่ะ มันใช่กิ่งไม้ไหมตรงนี้นี่อะไร
โอ้ย
กิ่งเก่าบ่
กิ่งเก้า
อ๋อไม่ใช่กิ่งไม้เนาะ
โอ้ยมันก็จะอะไรมันจะตุ๊บอะไรขนาดนั้นตุ๊บอะไรตุ๊บในรากมันคนละเรื่องแล้วนะ มันไม่น่าจะใช่ละ
ฮะสรุป ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะคะ
อาจจะเป็น เสียงกิ่งไม้หล่นแต่เรามองไม่เห็น
หรือว่าตุบอะไรกระโดดลงน้ำเหรอ
ไม่เสียงเหมือนมีอะไรหล่นอยู่ แถวนี้แหละเสียงดังตุ๊บ
ใช่ไหม
ใช่ แล้วหมามันก็เห่าเลย ส่องดูดิไม่ใช่เสาไฟฟ้าเราล้มบ่
อืม
<laughs> นึกว่าเสาไฟฟ้าที่ปลูกใหม่ล้มไม่ใช่ใช่ไหม
อันไหน
ฮะ
อันไหนปลูกใหม่อันตัวไหน
ไอ้สองต้นข้างหน้านะ
โอ้อ๋อที่เดินอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ที่เดินไฟน่ะ ที่เดินจะเอาหม้อไฟมาลง มันก็ไม่น่าจะใช่นะ
เบื้องต้นไม่มีอะไรผิดปกติในซีซั่น ก็เดินดูแล้วมันไม่มีอะไรหล่น เนาะ แต่เราก็ได้ยินเสียงกัน แล้วก็หมาเห่า เลยเดินมาดูใน FC นะวันนี้ก็ <coughs> มีหลายคนนะมานอนเฝ้าทุ่งนาลุงด้วยกัน นะครับ มีหลายคนเลยใน FC ท่านนะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทีมเฝ้าทุ่งนาลุงเนาะ นะครับ ยายฮันนี่นะ FC แล้วก็ แม่บุญถินนะครับ แล้วก็ ป้าไทยบ้านนะ FC นะ
ไอ้เพิ่มกันแล้วฮะ
โอ้ต่อยพระบุตรเสียบาท
อีกตัวปรับบุญ
เก็บเงินนะท่านผู้ชม
ล้นเล็กไหม
เก็บเงินได้
ไหน
เก็บเงินได้
ไหน
แบ่งพันใคร
ไหน
นี่
แบงค์ของก้อย
เก็บเงินได้1,000
ก็ได้หลายแท้
นี่ดิ
ป้าดเถอะ
เก็บเงินได้1,000
ซื้อขนมมาซื้อตุกข่อยกินเลยเด้อ
เอาเงินค่อยนะฮะ
เงินเจ้าเด็กใดเงินค่อยจำได้มีรูปพระเจ้าอยู่หัว
<laughs>
เก็บเงินได้ของใครมารับด่วน
เงินอีหลีตี้
เงินละเนาะนี่เนาะ
โอ
ไอ้พี่เพิ่มเพิ่มไอ้เหรอ
ย ของไผก็เอารู้คำเจ้าเก็บได้ก็เป็นของเจ้า
ตากแห้งก่อนตากแห้งก่อน
คนคอยเก็บได้คนก็เป็นของคอยอันนี้เจ้าเก็บได้
เก็บเงินได้นะท่านผู้ชมทุกท่าน
เช่นกันนะคะงวดนี้
ไอ้เพิ่มเหรอฮะ
มามีหรอล่ะ
20แน่นอนเลยงวดนี้
ดูสินะมีเลขอะไรบ้างในนั้นน่ะ
อ๋อ นอน กลางมุ้งอย่างนี้เหรอ
ค่ะกางมุ้งแบบนี้เลยถ้านอนที่นี่นะมัน
ไอ้นนเล็กไหม
นี่นะโอ้โหป่าแถวบ้านเปิดประทุนเลยเย็นใช่ไหม
เย็น
และอีกอย่างแมลงไม่เข้าไปกวน
ใช่ยุงก็ไม่เข้าด้วย
โอ้โหดีจังเลย
ด่าน4 นาทีจ้าขอบคุณนะคะที่ไม่ข้ามด่านเนาะขอบคุณเช่นกันนะคะ
เอออะ อันนี้ก็ ทีมเฝ้านาลุงนะท่านผู้ชมทุกท่านแน่นเหมือนเดิม
ยายละก็ไม่บอกให้เราแบกมุ้งมา
นะครับ